พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่
ม
ครับผม
น้องช่องมหา
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เฮงช่องสาเจี๊ยบช่องพอสมัยผ้ารวยนะคะ
ครับผม
สวัสดีเป็นทางการสุขคน
อืม
เจเป็นหยังคือเป็นหยังสี่มือนี่เจว่าขนาดน้ำจะเสียทำงานมือนี้งานหนัก
อ่า <laughs>
โอ้แม่น
เออ
สร้างเขาไปงานอื่นต้องเป็นผู้
เออ
อืม
ซอยสร้างน้ำ
โอ้
ซึ่งเป็นผู้อันน้ำรถขนดินน้ำ
อืม
โอ
มือนี่
เอ้
ทำหลายหน้าที่
อ
อืม อย่างว่าผู้เดียวรับเหมาเลยตัวเจ้
มือนี้รับเหมาค่ะ
เออ
โอ้ครับผม
อื
เขาติดธุระกันเบิด
ม
อืม
ครับผม
ค่ะ กะ จังใดก็เอาจังสั้นล่ะเนาะดิบดิบ
เออ
อืมค่ะแม่น
อืม
จังใดก็ถือคือเก่าล่ะกันมันสิถือ
อืม
<laughs>
อืม
อยู่กับ
ถือแต่ผู้ซื้อแหล้วเนาะเจ้เนาะ
มันอยู่กับเลขกับหมู่เจ้ามันบ่ได้อยู่กับข่อยเออ
อืม เออ
อืม
เจ้าซื้อถือมันก็ถือเอง
เออ อืม
เป็นจังใดเนาะไปซองอัน
เออ
อืม
ซองปูเนาะ
โอ้
ซองปู
ครับ
หมู่เจ้าเห็นเลขไหมบ่อันผ้าเพิ่นอ้อมไปทางหลังเห็นอันเก่าอยู่คือเก่าเออคันเห็นอันเก่าก็ไปอันนั้นล่ะอันหมู่เจ้า
เลขซองปู ก็เห็นอันเก่าอยู่เจ้ เออซื้อตัวเก่า
อืม
เขียนไว้นั่นล่ะจ้าซื้ออันเก่านั่นล่ะ
แล้วเนาะ อืม
สำหรับแนวทาง
อืม
รัฐบาลไทย
ครับผม
อืม เป็นจังไดครับ
ก็ มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
เออ
ครับผม
เป็นปาฏิหาริย์
ฝัน ฝันบอกเจ้
กับโฮมฝันนั่นล่ะเป็นปาฏิหาริย์ทั้งโฮม้ฝัน
โอ
โอ
ครับผม้
สิเอาอยู่ละบ่มันสิบ่
บ่เป็นหยังเจ้
อืม
อืม
แบ่งปันให้เพิ่นได้นำแน่
ว่าเลยติ
เออว่าเลยเจ้ว่าเลย
เออ ว่าเลยกะ
อืม
ครับผม
อืม
เอาฝันก่อนเจ้
แสดงว่ามีการ
เออ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเพิ่นเลย
เออ
เพราะว่าวันนั้นเม็ดเดียว
เพิ่นมั่นใจ
เออ
ค่ะเม็ดเดียวมันเป็นยังสี่มันเป็นน้ำข่อยคืดน้ำปูอันเที่ยวโทรมาขออันนี้จะได้บูเจ้มันออก
หมายเลขโทรเพิ่นนี่
อืม
แล้วมันออกแล้วอยู่หันล่ะ
โอ
เอ้อ
มันออกแล้วเฮาสิไปซื้อตัวใดล่ะเฮาสิมีตัวซื้อบ่ล่ะคือแม่นข่อย
อืม
โอ
คืดน้ำเพิ่น้คักโพดบุ
อ
อืมื
ม
ข่อยก็เลยฝันแนวใหม่
ครับผม
ครับ
อืม
อืม
ข่อยลืมแล้วล่ะความฝันแต่ว่าข่อยจำว่าข่อยตีเลขได้ซ้ำนั่นล่ะ
โอ้
ข่อยลืมแล้วฝัน
อืม
ลืมฮอดฝัน
ข่อยบ่เว้าฝันข่อยลืมแต่
อืม
อืม
ว่าข่อยตีได้044
อืม
เออ
อ๋อ
ในข่อยตีข่อยตื่นขึ้น
อืม
เออ
มาข่อยตีแต่ความฝันนั่นข่อยลืมไปแล้ว
ครับ
อืม
เป็น เลขตัวเก่าตัวเจ้เนี่ย
กับตัวเก่าไง
โอ
กับตัว้เดียวอีกคือเก่านั่นล่ะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนแค่ศูนย์เป็นหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเป็นศูนย์
เออ
เออ
เนาะ
เออ
เออ
งวดที่ผ่านมา 144
แม่น ค่ะ
เออ
โอ้
อืม งวดนี้มาเป็น 044
ตัวเดียวน่ะ ค่ะคันเอาไปเขียนโฮมกันกับ475มันก็สิมีสองชุดแต่ซ้ำนั่นล่ะเขียนโฮมกันไว้โลด5เทีย
ครับผม
อ้าว
475 ข่อยก็คิดนำ475อยู่คือเก่าอยู่
อ๋อครับ
อืม
แต่ว่าผู้เพิ่นโทรมานั่น นั่นล่ะมีซ้ำนี่ล่ะรัฐบาลไทยเอามาข่อยสิถือให้เพิ่นเพิ่นสิว่านั่นถือนั่นเว้าเลข
ครับผม เออ <laughs> อยู่นี่ว่าติ
<laughs>
เออ
อืม อืม
เอาค่ะ
อืม
อันมีเสียงจักหน่อยเด้อครับ FC ครับ
อืม
ค่ะเพิ่นตัดข้าวเดียวเพิ่นก็แล้วแล้วล่ะเพิ่นบ่ตัดโดนหรอกเพิ่นสิตัดให้มันแล้วอีกท่อนเดียวเพิ่นก็ตัดบ่พอ5
เพราะว่าสร้างคนทำงานครับผม ครับผม
นาที
ครับอืม
อืม
ค่ะตอนมาระยะนี้อึกกระทึกแน่จักหน่อยจักหน่อยบัดแม่นรถขนดิน
อืม อ่าอ่า ครับผมนะกำลังทำกำลังเร่งมือเร่งมือ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเจ้ากำลังเร่งมือค่ะเทิงข่อยเขียวน้ำล่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ให้มาเพิ่มเติมที่จะ 044
ค่ะ
ครับผมอืมส่วน475ยังเหลือเป็นตัวเดิม
อืม
กะบ่ทันได้ทิมค่ะ
ครับผมเพราะว่า
อื
เพราะว่ามือ
ม
ถึงมันจะออกไปแล้วก็เอาไว้คือเก่า
ถึงมันสิออกไปแล้วก็เอาไว้
มันต้องออกสามเพียงในเนาะเจเนาะ
แม่น
อืม
ออกแล้วก็ออกอีก
ครับผม
อันที่ถือแพร่แว่อยู่นี่คือคันบ่ทันได้ฝันหยังบ่เปลี่ยนแปลงก็คือให้ยึดตัวนี้
โอ้ครับผม
คันฝันหยังมื้อสุดท้ายมันมักฝันมื้อสุดท้ายไหมค่ะ
อืม
อื
อ๋อครับ
คันจังเลขออกวันที่17แม่นว่ามัน
ม
ครับ
สิฝันขึ้นวันที่16 พุ่นล่ะ
อื
อืม
ม
ก็แจ้งมาก็จังว่ากัน
อืม อ
อืม
มันสิเป็นืจังไดมันก็สิเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเนาะ
ม
ครับผมครับอืม
อืม
อืม
ก็ไผ อันเขียนพ่อว่าจังซี่บัดยามมื้อแลงก็ตับแล้วเด้
อื
<laughs>
ม
อันยามใดนั่น
เออ
โปรดสังเกต
มันไก่แท้เด้อเด้
ยามมื้อแลงนี่ตับโลด
อืม
ครับผม
อืม
ก็ ใส่ไปเลยค่ะชุดไทยไปสิใส่ไป
เออ
ใช่ไปเลย
ประเทศใดก็ไป
ครับ อืมแต่ง
อืม
อืม
ชุดไทยไว้เนาะ
ค่ะไปเลย
อืม
อืม
อันนี้เอิ้นว่าชุดไทยเด้อค่ะเด้อ
อืม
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 นี่ละผู้ใดสิใส่ชุดไทยไปเที่ยวต่างประเทศก็ใส่ไป
อืม
หนูจะไปวันนี้เพราะว่ามาวันนี้
มื้อนี้ก็ได้
ไปโลดค่ะมื้อนี้จะเป็นเลขซื้อง่ายๆเนาะ
อืม อืม
เออแม่นครับผมอืมซื้อ
อันนี้เนาะ
อืม
โอ้มันมีเพิ่มขึ้น044ตัวเดียวตัวนี้นะ
อืม
อืม
แม่น
044กับตัวเก่ามันออก
04 กับ44
ไปแล้วงวดที่แล้ว
อืม
มันออก
อืม
แต่ว่ามันออกอีกได้เด้อ FC ครับผม
ค่ะ
อืม
เออมันมีสิทธิ์ออกได้นะครับเนาะ
อืม
วังหัน544 บาทนี่
อืม
044
044
ค่ะ
0มาจากไสเจ
อืม
ถามแน่
ศูนย์มาแต่อันนั้นล่ะอันเฮาเบิ่งนั่นล่ะ
เออ
อืม
ผู้ใดเบิ่งเฟซเจเนาะครับเนาะก็
อืม
ในความรู้สึกข่อยนั่น
สิเห็น ครับผมอืม
คำว่าเก่านั่น
เออ
มันสิเก่าหยังเก่า 44
เก้าสี่
โอ
หรือเก่า75
้
94
ข่อยคิดนั่นน่ะบัดที่
ครับผม
อืม
นี่ก็ข่อยก็เลยเห็นแสงอันนั้นล่ะอันข่อยลงในเฟซนั่นน่ะ
อ๋อครับผม
ข่อยคิดว่าเป็นแสงสะท้อนข่อยเลยมาหาดับฟืนดับไฟหาใหญ่ของน่ะนะใหญ่มัน
ครับผม
อืม
สะท้อนผ่านบ่สะท้อน อันนั้นนั่นนี่สะท้อนกระปุก
ครับ
อืม
ยาบ่จังกลมแบบนี้
อืมครับ
อืม
หรือสะท้อนอีหยัง
ครับผมอืมครับ
ข่อยก็ยกออกเบิด
เออ
ยกออกเบิดแล้วก็บ่แล้วมันสะท้อนอีหยังข่อยเลยย่างหาดับไฟเบิดเฮือนดับฮอดทีวี
โอ้
ครับผม
แสงที่ขึ้นน่ะมันขึ้นอยู่บนฟ้าเพดานผู้ใดเห็นในเฟซก็สิเห็นเนาะ
ครับผม
โอ
มันขึ้นอ้ยู่เทิงฟ้าค่ะฟ้าสีขาวน่ะ
อืม ครับ
อืม
บ่แม่นฟ้าสีขาวเว้ยในห้องข่อยฟ้าสีเทา
อืมบัดนี้อันนั้นเป็นกลม
กลมเลยค่ะ
คือลูกเลขศูนย์นี่ว่าไง
ก็คือศูนย์นั่นล่ะ
อืม
ครับผม
แต่สำหรับข่อยนั่นข่อยเห็นเป็นหยังข่อยเห็นเป็นปูเพิ่นเอาหัวเกยหาง
โอ้โห
ในความคิดข่อยเลยคิดว่าหรือเพิ่นสิให้กูเฮ็ดทรงนั้น
อ๋อ
เพิ่นสิให้เฮ็ดทรงนั้นบ่อันกลมๆนี่แหมอันข่อยว่าสิเฮ็ด
เออเสียอ้อมบ้านนี่
อ้อมบ้านนี่คือเพิ่นสิให้เฮ็ดทรงนั้นเพิ่นสิบ่ให้เพิ่นให้เฮ็ด
อืม
อันหางอ้อมมาแล้วเอาข้างเกยหางอยู่จังสี่บ่คือจังสี่
อ
อ๋อครับคื
ม
ข่อยเห็นนั่นคือผู้อื่นเห็นเป็นจังใดข่อยบ่รู้แต่ข่อยเห็นเพิ่นเฮ็ดจังซั่นแล้วก็แลบลิ้นออกมา
วามหมายของเจ
โอ
อืม้
ค่ะ
เพราะกลมงาม
มหาเฮงบ่ทันได้เห็น
โอ
กลมงามอีหลีเด้
เออกลมงามอีหลีเอา
้
อืม
รูปเอาไปเบิ่งเจ้า
อืม
หรืออยากเอาให้เพิ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในนี่เบิ่งเจ้าก็เอาไปตั้งหน้าใส่
อืม อืม
ครับผมอืม
อัน นี้เจ้า
อืม
เพราะว่า ข่อยลงในมันเป็นรูปถ่ายเนาะมันบ่แม่นอันนี้บ่
อืม อัน
เอาไปเฮ็ดให้กันเบิ่งบ่ได้
มีแต่เห็นเจเห็นผู้เดียว
ไปใส่ข่อยคือบ่ได้ลบ
เจก็ได้ถ่ายรูปให้เห็นนำ
คือบ่มี
เอา
ข่อยบ่ทันได้ลบจักเม็ดเด้นี่เอา นี่
อืม
เอานี่ไผสิเห็นเป็นหยังมหาเฮงเจ้า
เออนั่น
เอา
เห็นบ่น่ะ
นี่แหละ
นี่ล่ะ
อืมนี่แหละ
อ
เออ
สำคัญ
ื
อันนี้ล่ะ
ครับพี่ครับ
ม
ปาฏิหาริย์งวดนี้
อืมอืม
อืม
เอาไฟหยังที่เป็นจั่งซั้น
ว่าเป็นไฟ
เอาบ่
บ่แม่นไฟเด้
เอาบ่แม่นหลอดไฟติ
บ่แล้วก็ยังว่าข่อยมันเป็นเสียงที่สะท้อนมันเป็นเสียงอีหยังข่อยก็นำหาดับไฟเบิดทุกหลอดก็คือบ่มีเสียงอีหยังแล้วก็บ่มีอีหยังที่เป็น
โอ้ อ๋อ
โลหะหรือเป็นอีหยังแวววาวที่สิสะท้อนมันอยู่ฝาเพดานแหม
อืม
หือ
อืมหัว
นั่นละ
โอ
มีฮอด้ตา
ว่าแม่น
เบิ่งดีๆมีตามีเป็นหัวเอาก้ายหางหรือเพิ่นสิให้ข่อยเฮ็ดทรงนี้
อืม
สันนี้เดี๋ยวนี้อันข่อยสิเฮ็ดนั่นน่ะ
ครับ
แลบลิ้นอยู่นั่นข่อยเห็นฮอดแลบลิ้นเนี่ยมีตามีหัว
ที่แรกบ่ได้ขยายเบิ่งปุ๊บนี่ว่ามันเจส่งแม่งกับพูดไปให้เบิ่งบ่
เออคือ
เออ บาดนี้เบิ่งไปว่าบ่แม่นแม่นอีหยังเนาะตีความหมายบ่ออก
ไปเบิ่งดีๆสิบ่รู้ว่าอีหยังข่อยก็ว่ามันแสงแต่คันแสงข่อยก็ปิดไฟเบิดข่อยปิดฮอดทีวี
ครับ เออ อืมครับผม
ข่อยคิดว่าสิเป็นแสงสะท้อนก็ปิดเบิดซุอย่างแล้วก็บ่หายไป
โอ้ อืม
ข่อยเลยถ่ายรูป
เบิดแสงแล้วเจ
ฮะ
เบิดแสงแล้ว
เบิดแสงแล้ว
อืม
ยุ่มเขาจักหน่อยให้เห็นเต็มๆนี่ล่ะค่ะปาฏิหาริย์งวดนี้
อืม ครับ FC บ่ทันเคยเห็นก็แคปหน้าจอไว้
โอ้คือ ไฟก็ปิดหมด
ปิดเบิด
คือว่าอันใดสิเข้ามาคือว่าสิคือปิดหมด
ก็คือมันนั่นละแสงทางใด
โอ
ตอนแรก้ข่อยว่ามันแสงสะท้อน
ครับ
ก็รูดม่านปิดเบิด
อ่าครับ
อืม
ก็บ่หาย
ผม อ
ข่อยืก็เนี่ยว่ามันกระปุกยาสะท้อนข่อยก็ไปโยกกระปุกยาออกมาไว้ข้างนอก
ม อืม อืม อืม
แสงอีกไปเจ้
ข่อยก็ยกพานยกหยังที่มันเป็นตะเป็นอีหยังอยู่ในหันนั่นละอี
เออ
อ่าอ่า
หยังที่เป็นตะเป็นสะท้อนแสงข่อยก็เอาออกหนี้
เออ
ครับผม
สุดท้ายก็บ่หายข่อยก็เลยปิดทีวี
ครับ
โอ
ปิดทีวีก็บ่หายข่อยเลยย่างออกมาปิดไฟรอบนอกข่อยมาปิดไฟเบิดทุกหลอด
้ อ่าอ่าค่าใจ
ค่าใจอยากรู้ว่ามันเป็นอีหยัง
อืม
โอ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
้
ค่ะ
พี่ก็ไปเบิ่งอีกทีหนึ่งนะ
ครับหน้าจอพี่น้องเนาะ
อยากรู้ว่ามันอีหยังข่อย
ครับเด้อ
อื
ก็เลยปิดไฟเบิดสุอัน
ม
ครับ
แต่ก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงของภาพนี่ของแสงนี่ยังคือเก่า
โอ้ย โอ
ข่อย
หาที่
้
ก็เลย
ไปที่มาของแสงกับบ่มี
บ่มีอยู่ฝาเพดานค่ะ
ครับ
เรียบเรียบบ่มีหยัง
ขันอยู่ข้างๆนี่เพราะว่าเนี่ยว่าเจ๊
แมน
อันอยู่ฝาเพดานเนี่ย
อยู่ฝาเพดาน
แสงยังสีสะท้อนขึ้นไปวะติ
แมน
นี่คือปาฏิหาริย์
แสงที่สิสะท้อนขึ้นไปต้องอยู่ในบริเวณด้านล่าง
ครับผม
ครับผม
หรือด้านข้างข่อยก็นำหาปิดเบิด
อืม อืมยังคือเก่า
เพื่อ ความสงสัยเจ้าของอะนะก็บ่หาย
อืม
อืม
ไปก็ยังคือเก่าข่อยก็เลยถ่ายรูปไว้
ครับ อืม
อืม
ที่มาของศูนย์ ครับผม
แม่น ข่อยก็สิเลยเงี้ยแม่นเพิ่นเห็นกูมัก44เพิ่นสิบอกให้กูเอาศูนย์ใส่บ่หรือจังใด หรือเพิ่นสิให้เฮ็ดทรงนี้บ่
อ
เออ
อันที่กำลังคิดว่าสิเฮ็ดเพิ่นสิให้เฮ็ดเป็นรูปลักษณะนี้บ่
ืม
เฮ็ดองค์ปู
อืม
แม่นค่ะ
ครับผม
อืม
นี่แหละที่ไปที่มาครับ
แคปไปถ้าเบิ่งไปขยายเบิ่งละเอียดเด้อค่ะอยู่ในวงเพิ่นข่อยว่ามีฮอดเลข
อืม อ
แม่น
มีฮอดืตัวเลขอยู่ในวงอยู่
ม
475 คือเก่าเลยเจ๊ใน
กลางวง
อืม
อันนี้เฮาก็ได้
อืม
ในวงเฮาก็มีแต่457คือกัน
อืม
แล้วเขาได้ตัวหนึงพ่อใหญ่ไหม
นี่ได้ตัวไหน
อาจารย์สบาย
ฮะ
อยู่หน้าเจ๊ตุ๊กขออนุญาตแพนก็หน้าหันหน้าด้านข้างเจ้าเมืองดูมือเจอ5ตัวเดียวพี่น้อง
อืม
เอ้าแม่นอีหลีอ่ะ
อืม อืม
อยู่แก้มข้างซ้ายของเจ้
ค่ะด้านนี้เลยค่ะนี่แหละยุทธานี่แหละข่อยเขียนหาไปตัวเดียวเพราะว่าอันนี้เป็นตัวพระจีนข่อยบ่
เอ้า
อาจารย์สบายเจ้าเห็นบ่
เอาเจ้เห็นหาอีหลีอ่ะเจ้
อยู่ข้างช้างคิวมัน
เอา
เออ
เอา
ขึ้นบักใหญ่เลยมันบอกเอา
เอ้าบาทนี่
ตัวเดียว
อืม
มีจำนัน ได้มาอีกหาตัวนึง
อืม
เอา FC ครับเอาฟัง
มีตัวเดียว
สังเกตปะนั่นนะเนาะผู้สังเกตก็ได้
เอานั่งมานั่งไปเนี่ยเขาก็ซัดขึ้นซัดขึ้นซะเนาะ
โอ้ เออขนาดว่าบ้านท่านนี้ก็ยังเห็นเป็นหา
อืม
เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นว่าได้แต่งตัวมันเพิ่นได้ท่า
เจ้ อ๋อแปลก
เดี๋ยวถ้ายังแต่น้ำก็ท่านอาบอยู่
เพิ่นอยากให้มึง คือเพิ่นอยากให้มึงกับบ่ฮู้
เออ
อืม
มื้อนี้ปกติเนาะ
สังเกตว่าเพิ่นหยังข่อยบ่ลูบยาข่อยบ่แต้มยาให้หมู่เจ้าข่อยบ่ทันอาบน้ำมันเฮ็ดบ่ได้
เออนั่นแล้วพุ่นน่ะขึ้นเอง
ครับผม
มันบ่ทันได้อาบ
เลยนั่นเห็นบ่มายัง
อืม
น้ำ
ว่าบ่
อืม
อืม
อยู่ข้างคิวเพิ่น
แต่มื้อวาน
ยุคโหนกแก้มนะ
อืม
ติเจ้าเห็นเอาเจ้าเห็นอยู่
เออ
เอาไปเห็นอยู่
แก้มบ่
เห็นอยู่
เอา
ไส
หน้าแก้โหนก
ว่าอีกแล้ว
อืม
แก้มมัน
ติเจ้าเห็นตัวใด
เออ เอาเห็นหาแล้วตัวเดียว
เออหาก็เห็นหาแล้วบักเบิกเกอ
แต่ว่าคิ้วหันเห็นได้เจ็ด
หยัง
อยู่หางคิ้วเห็นได้เจ็ด
อยู่นี่ล่ะนี่อยู่4 7 5เลย
เออ
อืม
โอ
เราก็เห็นตัวเดียวนะสิตัวเดียวนะ
้
FC สิเห็นนำคือเฮาบ่
เอา FC เอ้ยจดเอาไว้แคปเอาไว้ฟังเสียงเก่าแล้วครับพี่ครับ
อืม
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 เลขก็อยู่ในหันเบิดอีก
อืม
อืม
เอายกไม้ไป
ครับผมครับ
ยกไป
ครับผม
ผมเอา
ครับผม
บาทนี้
เอายกไม้
เดี๋ยวสร้างมันจะทำงาน
ที่เน้น อืม
เออ
เอาฝากตอนเพื่อนพี่น้องครับผมเนาะ
เพิ่นเซาตัดแล้วล่ะ
อืม
เพิ่
เพิ่นแล้ว
เนาะ
นออกเพิ่นเสี่ยมมันเพิ่น
เพิ่นเศร้าตัดแล้ว
ขอให้
เซาตัด
เอาครับ
เฮง
แล้ว
พี่กับ 5ตัว
เฮง
ค่ะ
เดียวอยู่แก้มเจ๊ตัวอยู่หางคิ้วเห็นเลขเจ็ด
อันนี้ ขึ้นอยู่หน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับเนาะคำเมน475คือเก่า
แต่น้อยมันก็อยู่ในหันนะ
อื
นะครับเนาะแล้วก็044อันนี้
ม
เพิ่มเติมมื้อนี้
คือเจมัก44อยู่แล้ว
อืม ครับผม
วงกลมตัวนั้นเจแล้วมาใส่
อืม
หมุนแค่3ประตูครับพี่ครับบ่หลาย
อืม
นะครับเนาะ3ที่นั่ง
โอ
ค้รับพี่ครับบ่ต้องโตดยากเลยครับเด้อพี่ครับ
อืม
ไปเลยค่ะอาด
เอา
อืม
ลาด
อาดลาดโอ้อาดลาดมื้อนี้
แข็งๆเลยครับพี่ครับ งวดนี้แหละสิได้เงินแสน
อื
โอ
มา
้
ม เอาตามนั้นครับผม
เอาให้เอง
เฮงๆ
เนาะ
ค่ะ
ปังๆรวยๆครับผม
ก็ขอให้ทุก
ครับผม
ค่ะ
คนโชคดีเด้อค่ะเด้
ครับ
ครับ
อ
ผม
ไป
ผม
สวัสดีค่ะ
ซื้อไปเฮ็ด
อืม
ได้มีเงินกินเงิน
อืม
อืม
ใช้เงินทานกัน
ครับผม
ครับผม ลูกมันทุกคนทุกคนครับผม
จังใดกะให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งผู้บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์กะขอค้าขอขายน้ำปูน้ำยา
ครับ
ครับ
ขอ
ผม
ผม
ดูแลคุ้มครองปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงค่ะขอ
อืม
ครับ
เพิ่นได้เบิดค่ะ
อืม
ครับผมครับ
ครับผม
จังใดกับมื้อนี้เฮาก็ลากันส่ำนี้เนาะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้
ดีค่ะ